อยากกินไข่ปลาหมึก ตอนนี้อยู่หาดจอมเทียนค่ะ ไม้ทีเท่าไหร่นะคะ100 บาทค่ะได้แล้วค่ะ ส่วนไม้นี้เท่าไหร่นะคะกำลังย่างอยู่ค่ะ
อันนี้ก็100
100ค่ะ นี่นะคะสั่งแล้วค่ะเรียบร้อยค่ะ ของดิฉันหมดเลย240เย้ น่ากินมากนี่แม่ค้าค่ะ แม่ค้า ร้านนี้นะคะเบอร์โทรศัพท์อยู่นี่ อยู่หน้าเซเว่นตรงนี้ อันไหน80
นี่80ค่ะ
เดี๋ยวนี่หน้าแม่ค้าอันนี้80อันนี้เท่าไหร่
100นี่ไข่ค่ะ
เดี๋ยวอันนี้เท่าไหร่
100 บาท
100แล้วอันนี้นะคะ
80 บาท
80อันนี้
120ค่ะ
120แล้วพวกนี้ล่ะคะ
ฝั่งนี้ถึงนี้ไม้20 บาทค่ะ
อันนี้ไม้ละ20อันนี้คือ
80 บาท
80
100
100
80
80 120 ตอนนี้อยู่หาดจอมเทียน นี่ มาซื้อปลาหมึกเจ้าอร่อยที่วันนั้นซื้อค่ะ ตอนนี้กำลังปิ้งอยู่สั่งแล้วเรียบร้อย น่าทานมากค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะ ดูสิรถติดด้วย รถติดคนเยอะมากวันนี้ ไม้ทีเท่าไหร่นะคะ
100 บาท
100 บาทค่ะได้แล้วค่ะ ส่วนไม้นี้เท่าไหร่นะคะกำลังย่างอยู่ค่ะ
อันนี้ก็100เหมือนกัน
100ค่ะ นี่นะคะ สั่งแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ ของดิฉันหมดเลย240เย้ น่ากินมากนี่แม่ค้าค่ะ แม่ค้า ร้านนี้นะคะเบอร์โทรศัพท์อยู่นี่ อยู่หน้าเซเว่นตรงนี้